สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีสินค้าใหม่นำเสนอกันค่ะ ตัวนี้เป็นรถตักรถบุ้งกี๋จากค่ายอิเซกินะคะ รถแทรกเตอร์อิเซกิรุ่น NT 554 ค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด 54 แรงม้า เครื่องยนต์เป็นดีเซล 4 สูบ Direct Injection ตัวระบายความร้อนด้วยน้ำ ขับเคลื่อน 4 ล้อ 4WD 2 เพลานะคะ สินค้าใหม่ของเราค่ะ พี่น้ำเงินนำซับรถแทรกเตอร์อิเซกิรุ่น NT 554 คันนี้มาพร้อมกับชุดบุ้งกี๋ตัวตักนะคะ นี่เลยค่ะ สายตักไม่ควรพลาดเรามีมาแล้วนะคะ ตัวรถแทรกเตอร์พร้อมบุ้งกี๋เกษตรจากอิเซกินะคะ รุ่น FLNX500 นะคะ ตัวนี้ติดตั้งบุ้งกี๋จากอิเซกิมาให้นะคะ ตัวบุ้งกี๋นะคะสามารถยกได้สูง3เมตร23เซนตักนะคะความจุอยู่ที่ 0.49 ลูกบาศก์เมตรนะคะ หรือว่าตักได้ประมาณ 500 กิโลกรัมนะคะสำหรับตัวนี้นะ งานตักเกษตรนะคะ ตักข้าว ตักมันตักปาล์มนะคะ ตักมูลสัตว์ตักหิน ตักดินตักทราย เรียกว่าพร้อมตักเงินตักทองเข้าบ้านเลยนะ สินค้าใหม่ของเรานะคะ รถแทรกเตอร์อิเซกิรุ่น NT554 พร้อมกับตักบุ้งกี๋เกษตรจากอิเซกิตัวรถนะคะ พร้อมตัวบุ้งกี๋คันนี้ จดทะเบียนปี 61 นะคะ สภาพสวยเดิมสมบูรณ์พร้อมใช้นะคะ งามๆเลยนะ ยางคู่หน้าคันนี้หนูจัดยางใหม่ให้นะคะ ส่วนยางคู่หลังค่ะ เป็นยางเดิมนะคะ สภาพสวยนะคะ ด้านท้ายก็งามๆเนาะคันนี้นะ นี่ค่ะ ตัวถ่วงด้านหลังนะคะ จุได้ประมาณ 400 กิโลกรัมนะคะ รถสภาพสวยๆ สมบูรณ์พร้อมใช้จดทะเบียนปี 61 เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนนะคะ คันนี้ราคาเพียง 498,000 บาทเท่านั้น 498,000 บาทเท่านั้น ชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันค่ะ เรียกว่ารถสภาพสวยๆเลยนะคะ ตัวบุ้งกี๋นะคะ ตัวนี้ยกได้สูงสุดนะคะ อยู่ที่3เมตร23เซนนะคะ นี่ค่ะ สภาพสวยๆเลยนะ ตัวตักบุ้งกี๋นะคะ ความจุอยู่ที่ประมาณ500กิโลกรัมนะคะ ตักข้าวนะคะ ตักข้าวโพดนะคะ ตักมันนะคะ ตักมูลสัตว์นะคะ หรือว่าตักยางได้เลยค่ะ เรียกว่าพร้อมตักเงินตักทองเข้าบ้านกันเลยนะคะสำหรับรถตักตัวของอิเซกินะคะ NT554 คันนี้ สภาพสวยๆ สมบูรณ์นะคะ หนูพาดูชั่วโมงทำงานค่ะ ตัวนี้นะคะ ชั่วโมงทำงานนะคะ อยู่ที่ 228 ชั่วโมงนะคะ รถสวยทำงานน้อยเนาะคันนี้ 200 กว่าชั่วโมงค่ะ สีสันเป็นสีสันเดิมนะคะ ตัวระบบเกียร์นะคะ เกียร์หลักค่ะ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลัง ปรับเปลี่ยนเกียร์นะคะ เดินหน้าถอยหลังอยู่ใต้พวงมาลัย ขับขี่ง่ายแล้วก็คล่องตัวนะคะ บริเวณเบาะนั่งสามารถปรับขยับได้นะคะ ตัวหลังคาก็งามๆค่ะ ส่วนด้านท้ายก็สวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ไม่มีรอยแกะรอยถอดนะคะ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะ PTO พร้อมใช้เกาะตัวตัดหญ้าเกาะโรตารี่นะคะ ได้เลยนะตัวนี้ค่ะ ด้านหลังมีถังถ่วงน้ำหนักให้ด้วยนะคะคันนี้นะ รถสภาพสวยแล้วก็สมบูรณ์มากๆสำหรับ NT554 คันนี้ 54 แรงม้าจากค่ายอิเซกินะคะ รถจดทะเบียนปี 61 นะคะ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนค่ะ ตัวรถพร้อมชุดบุ้งกี๋เกษตรจากอิเซกิคันนี้ราคาเพียง 498,000 บาทเท่านั้นนะคะ 498,000 บาทเท่านั้นถูกใจเรื่องราคาเราคุยกันได้ สอบถามสั่งซื้อได้เลยค่ะ ร้านอยู่จังหวัดกำแพงเพชร มีบริการจัดส่งทั่วประเทศแถมฟรี 400 กิโลแรกด้วย ปิ่นฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ